นำเลยนำเลย
หลบดิจิตอล
ถ้ามีหมองเป็นบริการด้วยวะ
ฮาว่ะเฮ้ยทำให้ใบแดงฮาปั๊มไม่ได้
คนหนึ่งไม่ใบแดงผมชื่อกิม
ตบรัวๆเฮ้ย
เฮียกูเมื่อกี้กูตายตรงฟอร่าเนี่ย
อ่าหนึ่ง
เฮียกูเมื่อกี้กูตายตรงฟอร่าเนี่ย
อ่าหนึ่ง หนึ่งขอเสียงคนซ้ายหน่อย
โอ้ไม่โดน
ไอ้ไอ้พวกนำไปนี่รู้สึกจะ คิดว่ารอดใช่ไหมเอ้ยแต่จริงไอ้พวกนำไปรอดง่ายด้วย
วิ่งซอยกี่กี่ใครวะเนี่ยนำ
โค้งไหนวะมาไอ้ไอ้ไอ้
แต่เดียวต้องพูดก็รู้ไอ้เหี้ยโค้งหน้าเนี่ยไอ้แบบ
โค้งไหนวะนกกูกูลืมว่ะ
เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ต้องมีวงแตก
ไม่ค้าง
อ้าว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 หนึ่งคนใครเอ่ยขอเสียงหน่อย
ต้องมีวงแตก
ไม่ค้าง
อ้าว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 หนึ่งคนใครเอ่ยขอเสียงหน่อย
ใครใครว่างรับคนเข้าคิวลงดันให้หน่อยดิ คิวหนึ่งอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะครับเล่นกิจกรรมกันอยู่แป๊บ
ไปแล้ว
เอ้ยน้องโบไอ้เหี้ยไอ้กูรอดว่ะไอ้เหี้ยตาย ไอ้รอดรอดเยอะรอดเยอะรอบนี้รอดเยอะ
จนถอย
จนได้
ถอยไม่ขึ้นเร็ว
เฮ้ยรอบนี้รอดเยอะเว้ยใครใครเข้าอีกสามคนนี่ได้นะ
เฮ้ยต้องมีกูแล้วแหละที่อาบน้ำมาเลย
ไม่น่าวิ่งน้ำเลย
เฮ้ยแอดมาตีทำไมเนี่ยละเมอเนี่ย ทุเรียนเนี่ย
เฮียแม่งไปเอาใบตายเกิดดีกว่ากู
เอ้าเฮียให้กูแซงเฉยยังไงเนี่ยคืออะไรอันตรายนะเนี่ย
ติดโค้งติดโค้ง
อันตราย
เฮ้ยมาเยอะเว้ยรอบนี้มาเยอะ
ไอ้อาเอากี่คนเนี่ย
ก็เนี่ยตอนนี้เข้าห้องสิบสิบคนเอ้ย เมื่อกี้เข้ามาสามใช่ป่ะ
เฮ้ย
เข้ามาสาม เข้าอีกสองคนสองคน
เรียบร้อย
โอ้
ไปนำไปเลยเพื่อนเพื่อน
ไม่น่าเลย
หมอหมอนำไปเลยหมอ
แน่นอนบ๊อบตามมา
ไอ้เหี้ยกลับมาเยอะจังวะ
โอ้โหกลับมาอย่างเยอะไอ้สัตว์
ฆ่า monster เอง ตามมาตามมา
โอ้โห ไม่น่าเลย
ปลาหมึกปลาหมึกบ๊อบปลาหมึกฆ่ามาเลย
หมอไปด้วยกันหมอ เฮ้ยถึงแล้วหมอ
ข้างหน้ามีมอน
เอาแล้วเข้าวาร์ป
คนแรกมาว่ะพาร์ทบ๊อบเข้าเลยไม่เข้าห้องอดนะเว้ยทำไมไม่เข้าห้องกันอ่ะ
มันกดคลิกไม่ได้
อ้าวเข้าวาร์ป
มันเข้าห้องไม่ได้
ออกไปไม่ได้เหรอ
เออ
งั้นออกออกวาร์ปซ้ายมาจะดูว่ามีใครบ้างออกวาร์ปซ้ายมา
เห็นชื่ออยู่
บ๊อบเราว่าบ๊อบเรารอดว่ะ
แล้วเราคลิกแซกเมื่อกี้ใครนำ
กู
แป๊บนึงนะรอบรอบเมื่อกี้มีต๊อปต๊อป
ไม่น่านำเลย
กันแล้วก็เชษแป๊บนึงนะรอบนี้มีใครบ้างหมาหมาติดตัวนับไปแล้วอาพาร์ตบ๊อบไอพาร์ต
อ่า
แล้วก็ใครอ่ะวินดีเซลใครครับ
หมอหมอ
อาร์ต
หมอ
มามาวิ่งจ้านี่ใครเพจไอวาตานี้
มาวิ่งจ้านี่ต๊อบ
เอามาวิ่งจ้าต๊อปใช่ป่ะโอเค
ตรงตรงนกฮูกตรงนกฮูกนี่หลอนสุด
แซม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 นาจ้านี่คือใครครับแซมนาจ้า
ผมลูกคู่ได้หลายศพเลย
แซมนาจ้าใครฮัลโหลแซมนาจ้าใครครับพิมพ์ร่างเคสหน่อย
ของกูแม่งสองรอบแม่งกันนกฮูกสองรอบเลยเฮียเอ้ย
ไอไอโนเก้าไอเฟนแซมนาจ้านี่คือใครครับพิมพ์หน่อยอ๋อเพื่อนเพื่อนใช่ป่ะโอเคโอเคแล้วก็ฟาสฟาสเก้าเร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเต่านี่ใครอ่ะ
ต่อไป
กูกู
โอเค
ว่าแล้วไอ้ตรง
นั่นแหละงั้นค่อยโพสไว้แจกวอหน้าต่อแล้วกันไอ้อารีออกข้างนอกกี่คนวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนเองดวงดีเก้าคนไปกลับกลับเมืองเลยกลับเมืองเลย
โอ้โค้งสุดท้ายเลยกู
ตาย
นี่วาร์ปวาร์ป
ตายกันเนี่ย
โอ้ยแต่โค้ดไม่ได้นี่ลืมลืม
ไอ้ขอบคุณทุกคนมาอย่าลืมหาสเต็มนะครับเอาสเต็มก่อน
เฮ้ยแต่กูว่า work work อยู่
เฮ้ยแล้วมันใบแดงมันเข้ากันไม่ได้นี่หว่าใช่ป่ะเข้าห้อง
เข้าห้องไม่ได้
ไปเอาตัวหลักมาไปเอาตัวหลักกันมาเลยมันเข้าห้องไม่ได้
จะได้ถ่ายถ่ายรูปก่อนไหม
ถ่ายรูปก็ได้